เดี๋ยวสิน้องอ้ำตัง
ไม่ได้เอา
เดี๋ยวค่อยจ่ายให้ค่อยจ่าย
มานิดเดียวไม่ต้องจ่ายเอามานิดเดียวก่อน
เอาโอเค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  อ้ำจ๋าโอเคนะจ๊ะนิดเดียวไม่เป็นไรน้องอ้ำราคานี้เลยค่ะน้องอ้ำจ๋าประมาณ
ไม่ได้ออกจากบ้านมานานมากค่ะวันนี้ไปทำงานถือโอกาสมา
มา
ซื้อของเข้าบ้าน
จ่ายตลาดค่ะจ่ายตลาดค่ะน้องอ้ำ
มีถุงผ้าค่ะ
ถุงผ้าเพราะว่า
เตรียมถุงผ้าค่ะ
อีกอันหนึงให้พี่เอก็ได้ค่ะน้องอ้ำพี่เอใช้ได้อยู่นะคะ
ไม่ใช้มือใช้อะไรคะ
มือน่าจะเย็น
ใช่มือเย็นเยียบเลยอ่ะ อุ้ยตายแล้วเกิดอะไรขึ้นคะโล
เออเป็นลบค่ะสงสัย
ทำไมไม่ได้อ่ะ
ได้ค่ะมันเย็นเกินไปมันเพิ่งออกจากรถ
ใช่
นี่ของพี่เอยังขึ้นเป็น 36.4 เลยน้องอ้ำทำไมของน้องอ้ำไม่ขึ้นอ่ะ น้องอ้ำอ่ะเช็คกับพี่เออีกแล้วเห็นไหมเนี่ย
อยากรู้ว่าเพราะอะไรอ่ะ
ก็เนี่ยเป็นศพแล้วเธอไม่มีชีวิต
ไม่จริงฉันอ่ะ
ก็นี่ไงที่เขาบอกว่าสตาร์ไปด้วยน้ำแข็งเนี่ยเธอยังไงเธอไม่ได้เธอ
พี่เอบอกให้
เนี่ยเธอเห็นไหมฉันยังขึ้นเลย
เฮ้ยไหนเธอนี้ฉันอยากรู้อ่ะเกิดอะไรขึ้น
ไม่ผีหลอกแล้วนี่มาดูดิมาดูดิยิบ เนี่ย 36.5 เห็นไหม
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออของเธอล่ะ เห็นไหมเนี่ย ผีดอก
ยิ้มมาดูดิขอดูของยิ้มดิ
เอาของยิบก็ขึ้นเนี่ยของยิบก็ขึ้นเนี่ย ก็ขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
เรา
36.1
อ่ะ
ใช้ตรงเนี้ยได้
ฉันอยากรู้
ไม่ต้องน้องอ้ำอยากเข้าไปใกล้
ได้
เอ
โอเค
อ อยากรู้มือเป็นอะไรมือเย็นเหรอไม่ได้แล้วเนี่ย
เออ
เราจะไม่ยอมแพ้กับมัน
มือเย็น
มือเย็นใช่
เนี่ยไหมทุกคน
ที่อยู่ในรถนั่งเป่าแอร์เพราะว่าทำงานเหนื่อยมากเหลือเกิน เอารถเข็นมาสิ
โอ้ต้องใช้รถเข็นเลยน้องอ้ำต้องใช้รถเข็นเลยนะคะ
เร็วๆไม่พอถุงยังไม่พอเลยเดี๋ยวให้เอามาเพิ่ม ซื้อผักผลไม้เข้าบ้านนะคะ ไม่มีอะไรกินแล้วที่บ้านเนี่ยหมด
มาแล้วค่ะน้องอ้ำขารถเข็นมาแล้วเห็นไหมคะ
ไม่ได้ออกเลยค่ะ อยากกินน้ำพริกเนาะแต่เขาแก่แล้วเราก็กลัวเนาะ
เอาอันที่ไม่แก่สิน้องอ้ำจ๋าก็มีนี่เป็นลูกเขาก็มีให้ไงจ๊ะน้องอ้ำจ๋า
พี่เอซื้อเอ้ยขายตังค์พี่เอดีกว่าวันนี้ มาดูว่าอ้ำจะได้เงินไหมวันนี้
หยิบเข้าเลยค่ะน้องอ้ำจะเอาอะไรหยิบเลยค่ะ
ขอตังค์หน่อยดิ
เดี๋ยวสิน้องอ้ำตัง
ไม่ได้เอามานิดเดียวไม่ต้องจ่ายเอามานิดเดียวก่อน
เดี๋ยวค่อยจ่ายให้ค่อยจ่าย เอาโอเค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  อ้ำจ๋าโอเคนะจ๊ะนิดเดียวไม่เป็นไรน้องอ้ำราคานี้เลยค่ะน้องอ้ำจ๋าประมาณนี้
วันนี้พี่เอได้ค่าโฆษณาอ้ำไปเท่าไหร่
โอ้น้องอ้ำน้องอ้ำได้ไปเท่าไหร่ดีกว่าพี่เอนะ
เอาไปเท่าไหร่
น้องอ้ำบอกได้ไปเท่าไหร่ดีกว่า
ไม่พูดเลยอยากให้ทีหลัง1,000ฉันก็เอาฉันก็คนวันนี้ไม่มีงานเดือนหนึ่งมีงาน4
เออ เออเดี๋ยวให้อีกเดี๋ยวให้อีก
วันคิดดูดิ
เออใช่ไหมเดือนนึงมีงาน 4 วัน
ใช่เดือนหนึ่งงาน 4 วันเราก็จะต้องแบบว่า
เอออ่ะให้อีก1,000อย่างเนี้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องอ้ำขาน้องอ้ำเลี้ยงครอบครัวน้องอ้ำมีแค่พ่อแม่แล้วก็น้องอ้ำแต่บ้านพี่เอมีประมาณ50 คนนะคะลูกน้อง
หมาค่ะหมาใช้เงินเยอะมากค่ะ
หมาจะกินอะไรจะเท่าไหร่อะคะน้องอ้ำอย่างเนี้ยค่ะ
เอาแก้วมังกรด้วย
เออน้องอ้ำเพิ่งล้างเองอะเดี๋ยวก็เย็นอีกหรอกเออ อืม
เอ๊ะไอ้ถุงอะ
ถุง ถุง
แก้วมังกรของนกกับของอ้ำ
อ๋อนี่นกกินแก้วมังกรเหรอ
ใช่นกกับอั้มกินด้วยกัน
อืมน้องนกนี่นอกจากเลี้ยงหมาแล้วยังเลี้ยงนกด้วยนะคะทั้ง
เป็นคนรักสัตว์ถึงอยู่กับพี่เอได้ไง
โอ้ยตายแล้วเพราะพี่เอสวย เพราะพี่เอก็เป็นคนรักสัตว์เหมือนกันไม่ใช่พี่เอน่าสงสาร
เขาไม่ได้เอาสตางค์เป็นลูกๆมาให้ใช่ไหม
เออพอดีเมื่อกี้ให้ทีมงานกินหมดเลยอะค่ะเดี๋ยวพี่กินแล้วเอาให้ทีมงานกินอย่างเนี้ยเดี๋ยวพี่เอทำไปให้อีกก็ได้มายงชิดพี่เอชอบไป
เอาผักไปซื้อผักตอนนี้เริ่มกินผักปั่นกับผลไม้
อามาเดียว
อันนี้ใช่ค่ะแล้วก็สีเขียวด้วย
ใช่
ใช่ไหมอันนี้ไม่เห็น
เอาไหมน้องอ้ำ
อันนี้ไม่น่าใช่อ่ะ
หยิบไปเถอะน้องอั้มถ้าไม่กินก็เดี๋ยวแม่เอาไปทำสลัดให้น้องอั้มกินได้ไอ้น้องอั้มไม่กินสลัด
ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องใช่อ่ะ
ตัวไหนอะน้องอั้มกินตัวไหนอะ
กับอีสีเขียวอีกอันนึงอะค่ะ
สีเขียวสี
มาปั่นนะคะมาปั่น
อ๋ออันนี้แน่เลยน้องอั้มเนี่ยอันนี้แน่เลยอ่ะอันนี้ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ที่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่เนี่ยที่ร้านในทวิตอยู่
ป่ะไม่เป็นไรเอาอันเดียวก็พอ อันนี้อะไรอ่ะ ผักกาดหอมไม่ใช่
ผักกาดหอมไม่ใช่
จริงๆกินในสลัดได้แต่ไม่เป็นไรพอแล้วค่ะอันเดียวก็พอแล้วค่ะ
อันนี้ผักกาดหอมน้องอ้ำ
โอเคพอแล้วไปค่ะ อันกินผักอันเดียวได้ จริงๆมันจะมีผสมผักผสมมาแล้วอะ
ซื้อเยอะๆเอาไปเอาอะไรจากนี้ป่ะ อันนี้ป่ะ
พี่เอบอกว่าวันๆไม่ต้องทำอะไรนะคะอยากจะทำงานให้เหนื่อย
ใช่
ให้นอนแล้วก็
ให้นอนอย่างเดียวแล้วก็เดี๋ยวพี่เอให้นอนอยู่ในโรงแก้ว
พี่เอจะหาเลี้ยงเอให้เอง
ได้ไหมน้องอั้ม
อันนี้ได้ค่ะ
เอาน้ำมะพร้าวอ่อนไปไหมคะน้องอั้มเป็นผู้หญิงฮอร์โมนเราเริ่มน้อยลงเราต้องกินน้ำมะพร้าวอ่อนเพราะมันจะเพิ่มฮอร์โมนผู้หญิงไงเนี้ยพี่เอซื้อไว้เต็มไว้ล้างหน้าที่บ้านพี่เอล้างหน้า
อ่ะ เอาไปล้างหน้าเถอะเหรอ อ่ะกินทุกวัน อ่ะกินทุกวันมะพร้าว
แต่น้อง เอาเหรอแม่ซื้อไว้แล้วใช่ป่ะ
กินทุกเช้าใช่
โอ้ดีมากเลยค่ะน้องอั้ม สมควรซื้อไว้เก็บไว้ที่บ้านอันไหนหวานคะแม่ค้าค่ะ
อันไหนหวาน
ค่ะคุณผู้หญิงแต่แค่คนละยี่ห้อค่ะ
อันไหนนะคะ
เหมือนกันหมดนะคะแต่แค่คน
นี่เขาเรียกพี่เอว่าคุณผู้หญิงนะเขาเรียกน้องอั้ม
เรียกใครว่าคุณผู้หญิง
เรียกพี่เอ
เป็นผู้ชาย
คุณผู้หญิง เขามี
ถ้าลูกค้าผู้ชายคะ อันนี้ยังไม่สุกใช่ไหมไม่รู้เลือกไม่เป็นนะคะ
ยังค่ะ ตัวนี้จะทิ้งไว้ประมาณ
โอ้ย
4-5 วันนะคะเก็บไว้ข้างนอกตู้เย็น
เลือกมีอัน ที่สุกไหมคะ
เอาไปสัก6 ลูกเหรอ2 ลูกมันน้อยไป
สองลูกพอ
โอ้ย
สองลูกนะคะได้ค่ะ
ใช้ค่ะไม่หมดค่ะ อันนี้มันมีแถมไหมคะปกติมันจะแถมหนึ่งแถมหนึ่งป่ะ
สตรอเบอรี่
อ๋อ ตอนนี้ไม่ได้จัดโปรค่ะคุณผู้หญิง
อุ้ยนั่นเดี๋ยวเอาไว้พักกินวันหลัง
โอ้ยน้องอ้ำกับเศษเงินเล็กๆน้อยๆน้องอ้ำจ๋าแค่นี้เองไงเนี้ยค่ะ
ไม่เดี๋ยวรู้สึกเศษเงินไม่ได้ไม่ได้ อันนี้วันหมดอายุเมื่อไหร่เนี่ย
งงมากเลยอะพี่
อันนี้อยู่เต็มที่ได้ประมาณ 3 วันนะคะ
3 วันค่ะน้องอั้มขา น้องอั้มขาที่บ้านก็เลี้ยงนกนะคะถ้ากินเหลือก็ให้นกให้ปลาบ้างก็ได้น้องอั้มเอาไปเหอะไอ้เนี้ย
ได้แล้วนะคะสองลูก170 บาท
อันนี้ที่ ตังมันมีใส่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่มีบาร์โค้ดเรียบร้อยแล้วนะคะ
วางได้เลยค่ะน้องอั้มขาน้องอั้มเชอรี่ไหมคะ
จะหยิบอันนี้ก็เหมือนกันแต่กลัวแพงเกรงใจพี่เอจังเลยอะค่ะ
โอ้ยน้องอั้มไม่ต้องกลัวหรอกน้องอั้มจ่ายเองบ้างก็ได้น้องอั้มอย่างเนี้ยครับน้องอั้มพี่เอช่วยงานน้องอั้มแล้วนะคะวันนี้อย่างเงี้ยช่วยเก่งแล้วนะคะ
สตรอเบอรี่นี้ไม่อันกว่า
โอ้ยน้องอั้ม เอาไปเอาสองกล่องเลยเอาให้แม่บ้างน้องอั้ม เออ
พี่เอจ่ายแล้ว
น้องอ้ำเชอรี่น้องอั้มเชอรี่น้องอั้มรู้จักไหม
องุ่นอันไหนอร่อยนะคะ
อันไหนอร่อยคะ
ค่ะสีเขียวนะคะสีเขียวจะหวานกรอบค่ะ
นี่เหรอคะ
สีเขียวจะมา
ใช่ค่ะเป็นตัวนี้ค่ะจะหวาน
แต่เอาแบบว่าฝรั่งดีกว่าเออใช่ใช่
อันนี้องุ่นญี่ปุ่นเนาะนอกจากพี่เอจ่ายอยู่แล้วอะ
อุ้ยน้องอั้ม1,499เนี่ยน้องอั้มไม่ได้ถูกๆนะ
เอาค่ะอันนี้อันใหม่ป่ะ
ค่ะ
แพงเกินอะ
แล้วแต่ด้วยนะ
อันนี้อร่อย
รูดพี่เอขอบคุณมาก
อร่อยมาก
ไม่น้องอั้มฉันยังไม่ได้บอกเลยว่าฉันจะจ่ายให้เธอ
อันนี้ คุณคะ อันนี้ยี่ห้อเดียวกันปะคะ
อ๋ออันนี้เป็นของเกาหลีนะคะเออตัวนี้เกาหลีค่ะตัวนี้จะเป็นของญี่ปุ่นค่ะ
เอาญี่ปุ่นไหมญี่ปุ่น
ได้
ค่ะได้
หวานกว่า
ค่ะญี่ปุ่นจะ 2,180
ทั้งสองประเทศเลยน้องอั้มกินทั้งประ
2,000 กว่า
ใจเย็นๆค่ะเอาประเทศเดียวก่อนแล้วเดี๋ยวอีกประเทศหนึ่งค่อยมา 2,000กว่า
นั่น ไม่เอาดีกว่าเพราะเกาหลีมันจะเปรี้ยวกว่าปะคะ
ค่ะ
เกาหลีก็หวานเหมือนกันค่ะแต่ว่าความ
อืม
อันไหนหอมได้กันหอม
หอมจะสู้ ตัวญี่ปุ่นจะ
นั่นงานชอบญี่ปุ่น
ได้
ได้ทั้งสองประเทศเลยลูกแต่เดี๋ยววันหลังค่อยมาเอาประเทศเกาหลีวันนี้เอาประเทศญี่ปุ่นไปก่อน
ได้ค่ะ
ญี่ปุ่นละ 2,100อะ
เอาเกาหลีอย่างนั้นเอาเป็นประเทศเกาหลีญี่ปุ่น2,100เลยถ้าเกาหลีอะ
ไม่กินดีกว่า
เกาหลี 1,499 ค่ะ
เอา 1,499
สงสารพี่เอไม่เอาเอาเป็นคนมีน้ำใจไม่เอาไม่เอาเอาไม่เอาพี่เอเอาไม่เอา
ไม่เป็นไรน้องอ้ำเอาไปเหอะเล็กๆน้อยๆ เผื่ อทีมันจะยืดอายุน้องอ้ำในการ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
น้องอ้ำเอาได้นะ
ไม่เอาค่ะเอาไม่เป็นไรพี่เอ
โอ้ย สงสารนางอ่ะอ้ำอยากกินไหมอะเดี๋ยวพี่เอซื้อให้ก็ได้นะ
เธอกินเค้กอร่อยนะ
ไม่เป็นไรน้องอ้ำ
เอาไม่กินไม่กิน
เอาเหรอ
อ้ำก็ลดความอ้วนอยู่เหมือนกันแหละไม่งั้นกูก็อิ่มนะ
อืม
ไปค่ะ
ไหนอะยังไม่เห็นซื้อของเข้าบ้านเลยเนี่ย
นี่ไงจะไปถึงนู้นแล้วค่ะ
ฝั่งนู้น
สวัสดีค่ะอุ้ย อยากกินแล้วตอนนี้ลดความอ้วนอยู่อะเอากี่ขวดดีอะ เอาสี่ขวด
โอ้ยไม่เห็นเอาอะไรเป็นรถเลยนะหอม
เอาไหมคะพี่เอเอาไหมน้ำ น้ำตาลสด
ครั้งที่แล้วซื้อไว้ก็ลืม
เอาก็ลืมที่นี่เหมือนกันเธอรู้ได้ไง
ใช่เปล่าลืมร้านนี้เปล่าลืมร้านโน้น
เอาแล้วลืมคุณมาเอาแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อนี่คนละคนกันเหรอคะนี่ก็ลืมเหรอใครลืมเหรอไม่
ลืมพี่เอก็เคยอ้ำไม่กินเลยพวกนี้หรอ
ตอนนี้ลดความอ้วนอย่างแรงมากเพราะว่า
ไม่เห็นอ้วนเลย หอมมาก
อ้วน
ถ้าเธออ้วนแล้วพี่เอล่ะเขาเรียกอะไรล่ะคะ มาคุณ อันนี้อะไรอะครับ
อันนี้ลูกตาลค่ะ
เราก็เลือกที่ที่คนน้อยๆเนาะมาช้อปปิ้งกลัว
ลูกตาลลอย ดีเนาะ น้องอ้ำเอาไปฝากแม่ไหมลูกตาลลอยแก้ว
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาค่ะ
เอาเจอของอ้วนมันผิดแล้วเอากินอันนี้นะคะรวมกัน สี่
วางไว้เลยค่ะ อืมนี่ค่ะลดความอ้วนค่ะเธอชอบกินเค้กนี้เหรอ
ใช่
โอ้ยจริงเหรอเหมือนตอนเด็กๆเลยอยากเค้กที่ครีมเยอะๆอ่ะ
ใช่ค่ะ ชอบกินครีมเยอะ
เออ เค้กครีมเยอะนะคะน้องอั้มชอบค่ะเคล็ดลับความงามของน้องอั้มค่ะ
คืออั้มงดของหวานไงแต่อั้มก็ต้องมากินในพวกนี้แทน
น้องอั้มแล้วไหนอะไอ้ก๋วยจั๊บยวนอะพี่เอหิวข้าวแล้วเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปกินแต่อั้มกลัวกินข้างนอกอะซื้อกลับไปกินบ้านไหมอะ
ดูดิ
ไม่มี40 40ป่ะคะ
ขนาด จ่ายค่าช้อปปิ้งยังปล้นเลยอะน้องเอาไปเลยลูกดูสิน้องอั้มอ่ะ เนี่ยกี่พันเนี่ย5,000
แล้วทั้งหมดเท่าไหร่อะ5,000เท่าไหร่
5,000
ทั้งหมด 4,450 บาท 25 ตังค์
เออดูสิปล้นตลอดเวลา
แต่แค่ช่วยออกไป1,000นะเมื่อกี้เท่ากับเธอออก
พันเงินพี่เอพันเงินพี่เอที่ให้ตอนต้น2,000
พูดมากรำคาญเร็วๆพรุ่งนี้กลับบ้าน
ดูดิน่าใจมากเลยอ่ะ น้องอั้มอ่ะ น้องอั้มต้องขยันทำงานนะพี่เอนะคะจะได้แบบว่าเออน้องอั้มอะนะสงสารพี่เอเหอะอย่างเงี้ย ต้องสตาร์ฟตัวเองให้สวยๆตลอดไป
เฮ้ยมือเธอใหญ่กว่าถุงเหรอ
ใช่ไม่เป็นไรเอาอันนี้มันติดมันยังไงอย่างเงี้ย อุ้ยเออเนี่ยได้อยู่ได้อยู่
เปล่านี่นิ้วโป้งมันอยู่ตรงนี้เธอ
เออใช่ใช่อ่าได้แล้วขอบคุณจ้ะ
เอามาเอาแบงค์500 มานี่มา
ให้เศษไปเลยเศษจะเว้นเศษจะไม่เว้นค่ะ
จะพาไปแล้วพาไปแล้วไปแล้วทุกๆวันจะพา
เศษสวัสดี เอาไหมคะจะเป่าให้น้องอั้มเลยค่ะ นี่ค่ะน้องอั้มค่ะ
ขอแอลกอฮอล์หน่อยนะคะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเผาส่งให้น้องอั้มเลยค่ะ
พี่เอเอาแอลกอฮอล์ไหมพี่เอ
เนี่ยเธอถ้าวันหนึ่งใครตายกันขึ้นมาก่อนต้องเผาส่งกันนะ
เฮ้ย มีสตรอเบอรี่ตรงนี้ด้วย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวอ้วนกินเยอะ
อันนี้อร่อยนะคุณพี่